สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็พบกับกิฟอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะก็คือ ทุกคนวันนี้กิฟมาถ่ายคลิป ตอนแรกกิฟจะทำคลิปแบบวันหนึ่ง1วันกับคุกกี้รันอะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วมีอะไรให้เราทำแล้วกิฟทำอะไรบ้างนี้นะคะกิฟจะทำประมาณนี้แต่ว่าทีเนี้ย คือทุกคนตอนเช้ามากิฟลืมอะกิฟชอบเข้าเกมอะแล้วกิฟก็ login แล้วกิฟก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบบอุ้ยลืมไปวันนี้จะถ่ายคลิปแล้วมันก็ไม่ทันได้ถ่ายเนาะจนเมื่อวานกิฟคิดได้ว่าเออกิฟต้องถ่าย แต่ที่บ้านก็คือเขาทำงานก่อสร้างกันอยู่นะคะ มันดังตื้อๆตาๆไปหมดเลย แล้วมันก็ไม่ได้นะคะ แล้ววันนี้กิฟก็คิดว่ามันจะเสร็จแต่มันก็ยังไม่เสร็จเนาะวันนี้กิฟก็เลยขึ้นมาที่บ้านน้านะคะ แล้วก็ลืมเอาขาตั้งกล้องมาทุกคนมันก็เลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมีมือข้างเดียวนะคะ อีกข้างนึงก็ถ่ายคลิปอยู่ จับโทรศัพท์อยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวป่าวิวสวนเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ยุงเยอะมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปดูกันนะคะว่า1วันนะคะ เราทำอะไรกันบ้าง แล้วคุกกี้รันมีอะไรให้เราทำบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
อันดับแรกนะคะ ก็จะเข้ามาเจอหน้านี้ก่อนเนาะแล้วก็กดนะคะ ก็คืออันเนี้ยทุกคนก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันก็จะมีเป็นช่วงกิจกรรมเนาะถ้าไม่มีกิจกรรมเราก็อาจจะไม่ได้ทำนะคะ นี่ แล้วก็ในแต่ละวันมันก็จะมีกล่องจดหมายมาเนาะเราก็เปิดนะคะ มันก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนว่าวันหนึ่งจะมีไหม แล้วก็ที่จะทำเป็นปกติเลยนะคะสำหรับใครที่แบบอาจจะ ไม่ได้เล่นแบบจริงจังขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าอย่างน้อย1วันเราก็ต้องล็อกอินทุกวันเนาะก็คือเราก็จะมารับของรางวัลที่สัตว์เลี้ยงอะค่ะ ให้เราอะเนาะ อย่างกิฟก็จะมารับทุกวันเลยนะ แล้วก็ให้คะแนนหัวใจด้วย แล้วก็เนี่ยจิ้มไปที่ตรงเนี้ยมันจะได้ด้วยนะ
ของขวัญที่เราจะให้คุกกี้นะคะ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าคุกกี้ตัวนี้ชอบกินอะไรชอบอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบของขวัญอะไร ก็คือเหมือนมันจะเป็นตัวใหม่เนาะเราก็จะยังไม่รู้นะคะ ส่วนของกิฟก็คือกิฟก็จะเอาเป็นส่วนผสมที่เราไว้ทำ candy เลยนะคะ ก็คือจะได้15คะแนนแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ ตูมนี้นะคะ ก็คือไอตัวนี้ทุกคนเดี๋ยวก่อน เนี่ยถ้าสมมติอย่างสมมติตัวนี้ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมมีไหนล่ะอ๋อนี่ไงนี่นะคะ ก็คือเนี่ยไอตัวทำ candy อันตัวสุดท้ายเนี่ยที่มันจะเป็นของมันโดยเฉพาะเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คืออันเนี้ยกิฟก็จะใช้ไอตัวเนี้ยตลอดเลยนะเกือบทุกตัวเลย ต่อไปนะคะก็คือเช็คชื่อกิลค่ะทุกคน นี่บางคนบอกว่าถ้าเราพิมพ์ตรงเนี้ยแล้วเราจะได้เป็นเพจด้วยนะคะ บางวันสุ่มนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมนะคะ เราจะเขียนว่าอะไรดี Hi นี่จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะคะทุกคนพอเราเสร็จแล้วเราก็ไปสำรวจนะคะ นี่เราก็สำรวจกิล ต่อไปนะคะกิฟก็จะเล่นเป็นไอโหมดสนามแข่งนะคะ ทุกคนก็คืออันนี้กิฟจะเล่นทุกวันเนาะทุกวันก็คือเพราะอะไรเพราะว่าไอตัวนี้ค่ะทุกคนตรงหีบตรงนี้นะคะเนี่ยหีบทองตรงนี้นะเราก็จะคือแบบเนี่ยมันจะมีอยู่4หีบใช่ไหมก็คือถ้าเราสุ่ม1วันเราก็จะได้ของรางวัลนะคะ
เราก็ไปวิ่งเก็บตั๋วเพื่อที่จะมาเปิดหีบตั้งแต่เช้าๆเนาะเพราะถ้าระหว่างวันถ้า6ชั่วโมงเราก็สามารถเปิดได้อีกกล่องนึงอย่างนี้นะคะอีก6ชั่วโมงเราก็เปิดอีกกล่องนึงก็คือพรุ่งนี้เราก็สามารถเปิดได้อีกหลายๆรอบนะคะเราก็จะได้ของรางวัลเป็นเพชรเป็นเงินหลายๆอย่างนะคะแล้วมันก็จะได้ potion ด้วยเนาะเราก็เอาเงินเอาเพชรเอา potion ไปยัดคุกกี้นะคะให้มันตันไวๆนะคะสำหรับใครที่อยากมี ID เทพๆนะ
ส่วนเซตที่วิ่งกิฟใช้อะไรอย่างนี้นะคะส่วนมากนะกิฟก็จะใช้สมบัติที่แบบกิฟมีที่แบบให้คะแนนเยอะๆอย่างนี้นะคะ ของกิฟนะก็จะเป็นเซตนี้นะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่ากิฟก็แบบ เป็นผู้เล่นใหม่อะทุกคนมันก็ไม่ได้ว่าใหม่มาก แต่ว่าเรายังไม่ได้อัพตันทุกตัวไม่ใช่เหมือนแบบไม่มีอะไรทำแล้วอย่างนี้นะคะ ก็คือกิฟก็ยังมีเยอะแยะให้ทำดูสิสมบัติอะกิฟก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ บางอันก็เต็มบางอันก็ยังไม่ได้สลักเลยนะคะเนี่ยบางแบบก็ไม่เต็มนะคะ ก็คือกิฟก็ต้องพยายามหาเงินหาเหรียญมา หาเพชรอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อเราที่จะแบบอัพ ID เราขึ้นไปเรื่อยๆให้มันตันทุกตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตันทุกตัวเราก็ค่อยว่ากันอีกทีอย่างนี้เนาะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนเซตนะคะกิฟก็จะใช้เป็นไอตัวที่แบบมาใหม่หรือว่าเซตที่แบบกิฟอยากให้หัวใจมันตันอย่างนี้นะคะ เพราะว่าบางตัวของกิฟยังไม่ตันนะทุกคน เนี่ยมันจะมีแค่ช่วงเนี่ยเห็นไหมบางตัวกิฟก็ไม่ตันนะคะกิฟเพิ่งมาเริ่มเล่นตอนไอตัวผักนี้เนาะก็คือเนี่ยก็คือตัวแรกที่กิฟทำตันก็คือตัวผัก แล้วจากนั้นมากิฟก็ค่อยๆทำตันเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าบางตัวกิฟก็พักพักพักไว้ก่อนอย่างนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ แต่บางทีเราก็สุ่มเราก็ได้มันก็ตันมันก็คือตันไปพร้อมกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการเลือกใช้ของกิฟก็คือใช้ตัวที่กิฟอยากให้หัวใจตันนะคะ ก็คือแล้วก็คะแนนก็ค่อนข้างสูงนิดนึงส่วนคะแนนนะคะกิฟก็ไม่ได้หวังว่าแบบต้องได้ที่1นี้นะคะแล้วก็แค่เล่นแบบให้แค่แบบให้ได้ที่3ที่4แล้วได้ถ้วยสักเนี่ยได้ตั๋วเนี่ยมาเปิดถ้วยเนี่ยก็คือว่าโอเคแล้วนะคะ เราคือกิฟอะจะเล่นแบบประมาณเนี้ยไม่ได้แบบเอ้ยฉันจะต้องเอาคะแนน top form ตลอดแต่ก็มีเซตอยู่เซตหนึ่งที่แบบเราจะแบบใช้เป็นแบบไอตัวที่แบบได้คะแนนเยอะที่สุดนี้นะคะ ก็จะ มีไว้อยู่ตัวหนึ่งอย่างนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเก็บเซตตัวนั้นไว้ แต่ว่าเวลาเราวิ่งปกติทุกวันอะกิฟจะใช้ตัวที่แบบอยากให้หัวใจเต็มนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ ว่าทุกคนจะเอาตัวไหนวิ่ง ถ้าใครที่ขี้เกียจวิ่งบ่อยก็เอาตัวที่ได้คะแนนอันดับ1ไปเลย ถ้าเราได้ที่1ตลอดนะคะ เราก็จะใช้เวลาแค่4รอบเนาะวิ่งแค่4รอบเราก็จะเปิดหีบได้หมดเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบวิ่งแบบไหนนะคะ แล้วก็ ใครที่จะแบบลองไปปรับใช้กับ ID ตัวเองนะคะ เพราะว่า คือทุกคนอ่ะมันจะไม่ตายตัวนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะกิฟก็จะมาเช็ค breakout ค่ะทุกคนก็จะมาเช็คว่ามันใกล้จะหมดวันหรือยัง มันใกล้จะหมดเวลาหรือยัง แล้วพอมันใกล้จะหมดอ่ะกิฟทำหรือยังกิฟก็จะทยอยทำไว้ทีละนิดทีละนิดอย่างนี้นะคะ แต่อย่างวันนี้มันก็ยังไม่มีเนาะมันก็ยังอีกหลายวันอยู่กิฟก็ยังไม่ทำนะคะ
ทุกคนสารภาพมามีใครเคยเป็นเหมือนกิฟไหมเวลาที่แบบเราเห็นมันแบบเหลืออีก1วันหรือว่า24ชั่วโมงเราก็จะแบบอุ้ยเหลืออีกเยอะเลยยังไม่ทำแต่สุดท้ายมาเชื่อไหมคะเราลืมทำค่ะแล้วพอดึกๆพอเราเข้าเกมมามันก็จะบอกว่าสรุปผลแล้วเราก็จะน้ำตาเต็มเบ้าตาเลยค่ะทุกคน
แล้วก็เช็คเรื่อยๆค่ะทุกคนก็อันนี้ก็คือเหมือนถ้าเราทำปกตินะคะ แล้วก็เช็คโหมดนั้นโหมดนี้เรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างใช้เป็นหลีกตอนเช้าเราก็หนีเข้าไปที่เนี่ยค่ะเนี่ยมารับเพชรนะคะ แล้วก็รับของรางวัลนะ พอเรากดรับเสร็จนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลงแชมเปี้ยนลีกกันด้วยนะคะ ซีซั่นนี้กิฟยังไม่ได้ลงเลยนะที่มันเนี่ยอัปเดตใหม่เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้กิฟก็ยังไม่ได้วิ่งนะคะ
ต่อไปไปดูที่ quest กันเลยนะคะ
quest วันเนี้ย mission ประจำวันอะของเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่มี1 2 3อันนี้เราก็ทำให้ครบนะคะ บางแล้วแต่เรานะ มันหมุนได้ด้วยนะ reset ได้ด้วยอย่างนี้นะคะ นี่อย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ต่อไปก็มาที่ mission เยลลี่นะคะ ตัวนี้ก็จำกัดสูงสุด 4 ครั้งนะคะ ถ้าเราทำครบ 4 ครั้งเราก็ต้องรอเวลานะคะ แล้วมันก็ถึงจะรีให้เราทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือแนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าเราทำแล้วเราก็จะได้หมุนกงล้อเนาะ แล้วกงล้อก็จะมีของรางวัลเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งเงินทั้งเพชรทั้งหีบนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะหมุนได้อะไรนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้ทำเหมือนกันนะคะจริงๆ อันเนี้ยก็คือเราไปวิ่งสนามแข่งอ่ะ มันก็จะได้อยู่แล้วนะคะ เพราะมันจะเป็นแบบเก็บเยลลี่ เก็บเหรียญ เก็บอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือถ้าเรามีกิลนะคะ ทุกคน อย่าลืมไปวิ่งประชันกิลช่วยเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่นะคะ เข้าล็อบบี้ประชันกิลนะคะ เราก็กดเข้าไปเลย ตรงนี้นะคะ แล้วก็เล่น arena นะคะ นี่ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปวิ่งช่วยเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้นะ แนะนำให้วิ่งนะคะ วิ่งช่วยเพื่อนๆเนาะ ก็คือเราเป็นทีมเดียวกันเราต้องช่วยกันนะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปกิฟก็จะมาเช็คกิจกรรมนะคะ แต่ถ้าบางทีถ้าเราวิ่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีกิจกรรมที่มันตรงกันนะคะ เดี๋ยวมันก็จะได้เองนะคะ ก็คือเราก็จะดูอย่างสมมติวันนี้กิฟก็จะดูใช่ไหม อันเนี้ยมีอะไรให้ทำอีกเนี่ย ดู mission เนี่ย วันนี้มันจะมีนะคะ วิ่งเนี่ยทำลายสิ่งกีดขวาง 80 อัน แล้วก็เก็บเยลลี่ทั้งหมด 2,000 อัน เดี๋ยวกิฟก็จะไปทำนะคะ อันนี้กิฟก็ทำ คือทำวันละนิดวันละนิดทุกคน จนกว่าจะจบมันก็เสร็จแน่นอนค่ะ นี่แล้วมันก็จะมีไอ้ตรงนี้นะคะ ทอยลูกเต๋าอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้กิฟก็จะค่อยๆทำนะคะ ทุกคน แต่อันไหนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันอย่างงี้นะคะ กิฟก็จะพยายามเก็บให้ครบเรื่อยนะคะ อย่างบางอันที่มันเสร็จไปแล้วเราก็ผ่านไปเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสายขยันแบบขยันแบบขยันมากๆนะคะ ก็คือสายว่างเนาะ แบบขยันอะ อันนี้ก็จะแบบ พัฒนา ID ไปได้เร็วหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือกิฟก็จะไม่ได้อยู่ในพวกนี้นะคะ กิฟก็จะเป็นพวกที่เก็บงานแต่ไม่ครบหมดนะคะ ไม่ขยันขนาดนั้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยนะว่าทำอะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือทุกคนนี่มันจะเป็นอันนี้นะคะ พวกนี้จะทำแบบเป็นเกาะแห่งความทรงจำอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมี1มีเนี่ยอันนี้กิฟยังเล่นไม่ครบเลยนะคะ ทุกคน บางอันก็แบบอันเนี้ยลองเล่นไปละตอนนั้นอะตอนเล่นใหม่ๆก็อยากรู้มันคืออะไร แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นละ แต่ถ้าใครที่อยากเล่นนะคะ ก็คือเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เนี่ยเขาก็ทำแล้วก็มันก็จะมีของรางวัลให้กิฟยังถึงด่านนี้อยู่เลยนะ 37 นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีของรางวัลให้ แล้วก็กดรับของรางวัลนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ย เป็น skin ของคุกกี้แต่ละตัวให้นะคะ ทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่างจริงๆนะคะ ก็ไปวิ่งแชมเปี้ยนลีกนะคะ วิ่งเรื่อยๆอ่ะ หาส่วนผสมที่จะมาอัพตัว Legendary นะคะ
เนี่ยพวกเนี้ยไอ้พวกที่จะเอามาทำ candy คือไปวิ่งในโหมดแชมเปี้ยนลีกนะคะ มันก็จะมีนะคะ โอกาสที่จะได้อย่างนี้เนาะ แต่กิฟก็คือวิ่งแล้วแบบ ไม่เคยได้แบบอันดีเลยทุกคนก็เลยแบบ หรือว่าแบบไม่วิ่งแล้วอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ นั่นแหละ แต่ถ้าใครที่แบบวิ่งบางคนก็โชคดีนะคะ วิ่งแบบวันหนึ่งก็เจอตั้ง 2-3 อันนี้นะคะ แต่กิฟไม่เคยเจอเลยนะ ไม่เคยเลยทั้งของแสงจันทร์แล้วก็นางฟ้าทะเลก็ไม่เคยเจอเลยนะคะ ก็คือซื้อเอาทางนั้นนะคะ จากในกิลบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
1 วันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีแบบใครที่แบบมีสิ่งที่ทำเพิ่มเติมไป หรือถ้ากิฟตกหล่นอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ คือกิฟ list ไว้ในกระดาษแล้วทุกคน แล้วกิฟก็ลืมเอามาแล้วกิฟก็แบบโมโหตัวเองอะทุกคน มันไม่ได้ดั่งใจเลยแบบนั่นแหละค่ะ แล้วก็แบบถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวกิฟจะทำให้นะคะ ก็คือต้องขอโทษด้วยนะคะ ในความไม่พร้อมอะไรเลยนะคะ แต่คือถ้ากิฟรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกิฟก็จะลืมไงทุกคน แล้วมันก็จะไม่ได้ทำคลิปสักทีนะคะ กิฟก็เลย ทำก็ทำไปทำตรงนี้ก็ได้ในป่าในดอยเนี่ยก็มานะคะ ยุงก็กัดอะทุกคน นั่นแหละค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ วันนี้กิฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ากิฟลืมตรงไหนกิฟก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ทุกคน ก็คือมัน งงไปหมดเลยตอนเนี้ยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้กิฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย